วันนี้ก็จะมาตอบเมนี้นะครับ อยากให้รีวิว kungfupanda หน่อย โอเคครับสำหรับ Mobile Legends X kungfupanda ก็จะมี skin ออกมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะอยู่ในตำแหน่งแท้งนะครับชื่อฮีโร่อาไคส่วน skin จะเป็นของตัวของพระเอกเลยนะครับ นั่นก็คือโปแพนด้าของเรานั่นเอง
Prepare for the return of awesomeness.
เอฟเฟกต์ skill ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ skill 1และ skill 2ก็เรียกได้ว่าถอดแบบออกมาจากการ์ตูนเลยนะครับ นั่นก็คือตอนที่สู้กับตัวร้ายในภาคหนึ่งนะครับไอ้ที่ตัวเป็นเสือนะที่แพนด้ามันพุ่งไปแล้วเอาพุงซน แล้วก็ skill 2ก็จะเป็นนั่งทับนะครับ ก็มีในการ์ตูนนะครับ ไปหาดูได้นะ ส่วนตัวที่ 2 จะอยู่ในตำแหน่ง assassin นะครับชื่อฮีโร่ดิ่ง ส่วน skin จะเป็นของไอตัวร้ายจากภาค 2 นะครับคือไอตัวที่เป็นนกยุงครับ
The dead exist in the past.
ส่วนเอฟเฟกต์ skill ก็จะมีประมาณนี้ครับ
Take aim.
ตัวที่ 3 ก็จะอยู่ในตำแหน่ง fighter นะครับชื่อฮีโร่ทามัสส่วน skin จะเป็นของตัวร้ายภาค 3 นะครับ ที่มันสามารถดูดวิญญาณได้ครับ
And the beast of vengeance.
เอฟเฟกต์ skill ก็จะมีประมาณนี้ครับ
Enough! They have no idea what I'm capable of.
Yield!